บทความแนววิทยาศาสตร์ เรื่องผิว รู้ป่ะ ผิวคนเรามันไม่ใช่แค่แผ่นหนังบางๆ ที่แค่ไว้ห่อหุ้มร่างกายนะ ผิวมี 3 ชั้นหลักๆ คือ หนังกำพร้า เป็นชั้นที่เราเห็น เหมือนเกราะป้องกัน ช่วยกันกระแทก ทีนี้ปัญหาของผิวคือ ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาด สิ่งสกปรกกับน้ำมันอุดตัน ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพ เส้นเลือดฝอยที่เลี้ยงผิวก็อ่อนแอ ผิวแข็งแรง สินค้าลิงก์ด้านล่างนะ อันนี้เครื่อง Lumispa IO ช่วยได้เพราะมันล้างและนวดผิวในเวลาเดียวกัน ส่วนภายใน ต้องรู้ว่าร่างกายเราขาดอะไรไหม เครื่อง Prism IO ก็จะช่วยสแกนค่าดัชนีสุขภาพ ให้เราเห็นภาพรวมเบื้องต้นได้เลย พูดง่ายๆก็คือ ผิวสวยมันไม่ได้อยู่ที่ครีมอย่างเดียว แต่เป็นทั้งวิทยาศาสตร์บวกกับการดูแลจากข้างในด้วย เอาเป็นว่าตัวเริ่มแก่แต่ใจยังไม่แก่ต้องสนองหัวใจ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ผิวดี ผู้ชายก็ผิวดีได้ อย่าว่าน้าแพล่มเลย Wellness Innovation Quantum Truth เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ฝึกหัด